ล่าสุดตารางรับเงินเดือนมกราคม หกสิบเจ็ด มาแล้วเงินผู้สูงอายุคาด สาม เด้ง วันที่ หก วันที่ สิบ และภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เช็คเลยสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมสำหรับการรับเงินต่างๆจากทางรัฐบาลวันนี้มาในกลุ่มของผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มผู้โชคดี รับของขวัญปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ หลังจากทางคณะรัฐมนตรีหรือคอรอมอได้มีการเคาะนะคะ อนุมัติเงินงบประมาณแจกเงินกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่จะได้รับของขวัญปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ล่าสุดนะคะ เตรียมกางกระเป๋ารอ แล้ววันนี้มาแจ้งนะคะสำหรับเงินต่างๆที่ทางกลุ่มผู้สูงอายุจะได้รับเงินกันค่ะ ซึ่งใครในอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ ได้รับเงินอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งคาดว่าจะได้รับนะคะสามเด้งเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ผู้สูงอายุทุกคนที่จะได้รับต้องมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆ ที่ทางช่องจะแจ้งให้ในตอนนี้รับทราบไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ามีเงินอะไรและกลุ่มไหนจะมีสิทธิ์ได้รับบ้างนั่นเองค่ะสำหรับตารางรับเงินในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เงินผู้สูงอายุนะคะคาดได้รับกันสามเด้งค่ะ เริ่มกันที่นะคะ เงินกลุ่มตกหล่นกันก่อนนะคะ คาดว่าพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะ ก็ยังมีอยู่เยอะเลยทีเดียวนะคะ ที่จะได้รับเงินกันนะคะ ในส่วนของเงินผู้สูงอายุนะคะ ที่จะได้รับเงินกันในวันที่หกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นเงินพิเศษนะคะ เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนผู้มีรายได้น้อยนั่นเองนะคะ เป็นกลุ่มตกหล่นนะคะ ที่จะได้รับเงินในครั้งที่สามนะคะ ในวันที่ หก มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มตกหล่นนะคะกำหนดการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยรอบเก็บตกนะคะผู้สูงอายุที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนนะคะสำหรับใครที่ผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะและก็สำหรับอีกหนึ่งกลุ่มนะคะผู้ที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะคะต้องการโอนเงินเข้าบัญชีของบุคคลอื่นนะคะก็ต้องมีการยื่นหนังสือให้ความยินยอมณสำนักงานคลังจังหวัดและกรมบัญชีกลางนะคะภายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะจะได้รับเงินสูงสุด สามร้อย บาทในครั้งที่สามนะคะก็คือในวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะที่ทางกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้นะคะสำหรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะได้รับสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะคะซึ่งครั้งนี้เป็นรอบเก็บตกโอนให้ครั้งที่สามแล้วนะคะก่อนหน้านี้นะคะครั้งที่หนึ่งก็โอนให้เมื่อวันที่หกพฤศจิกายนนะคะครั้งที่สอง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะและครั้งที่สาม หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะมาต่อกันที่เงินผู้สูงอายุกันบ้างเงินเบี้ยผู้สูงอายุจะได้รับในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ สำหรับวงเงินที่สอบถามกันเข้ามานะคะหลังจากมีการเคาะอนุมัติเพิ่มวงเงินเบี้ยยังชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ เป็น เจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั้นนะคะวงเงินนี้นะคะยังไม่ได้รับเงินนะคะสำหรับในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังเป็นวงเงินเดิมอยู่นะคะในปีงบประมาณเดิมนะคะก็คือ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะผู้สูงอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีรับ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับ แปดร้อย บาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะคะซึ่งในส่วนของวงเงินที่เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทแบบขั้นบันไดนั้นนะคะจะได้รับเมื่อไหร่ขอติดตามกันไว้จะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องตามลำดับนั่นเองค่ะและ อีกหนึ่งเด้งนะคะซึ่งคาดว่าผู้สูงอายุจะได้รับภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือของขวัญปีใหม่นะคะเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทที่เป็นกลุ่มต่อไปนะคะที่ทางรัฐบาลจะแจกเงินให้นะคะก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐแล้วนั่นเองนะคะซึ่งก็เคาะงบประมาณให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ต้องตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขด้วยนะคะ ใครที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐแล้วนะคะ และได้มีการตรวจสอบคุณสมบัติตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ เปิดให้เช็คผลเมื่อไหร่และถ้าท่านผ่านไปอยู่ที่ขั้นตอนที่ห้านะคะ ก็แสดงว่าท่านตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข และเป็นกลุ่มผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้รับเงินเป็นอั่งเปานะคะ ของขวัญปีใหม่ให้ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ก็คาดว่ามีอยู่ที่ สาม ล้านกว่าคนนะคะ เตรียมกางกระเป๋ารอกันได้เลย ส่วนในกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ ไม่มีโทรศัพท์ ที่จะลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนั้นนะคะ
ซึ่งกลุ่มนี้
ต้องรอลงทะเบียนที่ธนาคารของรัฐนะคะ ซึ่งก็ยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ และคาดว่าน่าจะไม่ได้รับพร้อมกับกลุ่มผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐแล้วนั่นเอง กลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนและรอลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนนั้น คาดว่าจะได้รับเงินพร้อมกับเฟสที่สาม ก็คือพร้อมกับกลุ่มทั่วไปนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้จะมาแจ้งรายละเอียดให้ทราบในลำดับต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อัปเดตข่าวสารคร่าวๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นตารางการรับเงินของกลุ่มผู้สูงอายุที่จะได้รับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ใครอยู่ในกลุ่มไหนก็ รอรับเงินกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ มีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ